เหตุเพลิงไหม้ที่เรือนจำของฮอนดูรัสนะครับซึ่งเป็นเรือนจำที่อยู่ขึ้นไปทางตอนเหนือของเมืองหลวงของฮอนดูรัสประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรถ้าเป็นกรุงเทพก็คงจะเป็นเรือนจำแถวแถวอยุธยาอย่างนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเลขล่าสุดนี้มีผู้เสียชีวิตที่เป็นนักโทษนะครับไม่น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ คนแล้วแล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีนักโทษที่เสียชีวิตมากกว่านี้นะครับส่วนเหตุการณ์นั้นค่อนข้างจะชัดเจนแล้วครับว่าเกิดจากนักโทษหนึ่งนาย ที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะเมื่อช่วงเมื่อช่วงดึกของ คืนวันวาเลนไทน์นั่นแหละครับประมาณสักห้าทุ่ม เที่ยงคืนนะครับต่อเนื่องมาถึงวันใหม่วันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ได้คลุ้มคลั่งแล้วก็เผา โดยเฉพาะเผาฟูกนะจนกระทั่งเกิดเพลิงไหม้แล้วก็ เที่ยวร้องตะโกนนะครับว่าต้องการให้นักโทษทุกคนที่ติดขักติดคุกอยู่ด้วยกันนั้นเนี่ยให้ตายไปพร้อมๆกันหรือเสียชีวิตไปพร้อมๆกันนะฮะ ก็ปรากฏว่ารถดับเพลิงเองก็เข้าไป ที่จะดับเพลิงก็ค่อนข้างยากลำบากนะเพราะว่าผู้คุมที่ถือกุญแจอยู่นะที่จะต้องไขกุญแจเรือนจำนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่สามารถจะตามหา ตัวได้เจอด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุน่าเศร้าสลดจริงๆ ก็ทำให้ ในที่สุดแล้วก็มีการเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเรือนจำแห่งนี้มีรายงานนะครับว่ามีนักโทษถูกจองจำอยู่ประมาณเก้าร้อยคนด้วยกันทั้งๆที่ ขนาดของเรือนจำนั้นออกแบบให้คุมขังนักโทษไม่ให้เกินสี่ร้อยนะครับก็เท่ากับว่ามีจำนวนนักโทษที่แออัดกันเข้าไป เกินกว่า ความสามารถที่ควรจะเป็นไปได้เนี่ยกว่ากว่าเท่าตัวทีเดียวนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ พอดูจากจำนวนและปัญหาอย่างนี้นะความแออัดแล้วก็ฮอนดูรัสนี่ก็ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นเรือนจำที่ ไม่ได้มาตรฐานที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นสภาพที่ดูจะเลวร้ายภายในเรือนจำก็คงจะเป็นความกดดันอย่างหนักละจนกระทั่งเกิดความคลุ้มคลั่งแล้วก็ก่อเหตุ แล้วก็พาเพื่อนนักโทษต้องเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับ ฮอนดูรัสต้องถือว่าเป็นประเทศลาตินอเมริกาที่ยากจนนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศ โดยการส่งออกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรอาทิเช่นกาแฟแล้วก็กล้วยหอม นะกล้วยหอมนี่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อลือชาของประเทศฮอนดูรัสรวมทั้งอีกหลายประเทศในแถบอเมริกากลางหรือว่าลาตินอเมริกาจนกระทั่งได้รับการขนานนาม ว่าเป็นสาธารณรัฐกล้วยหอมนะฮะหรือว่า Banana Republic อย่างที่เรียกกัน เพราะว่าส่งออกกล้วยหอมเป็นหลักนะครับแล้วก็มีปัญหาที่ผู้คนยากจนเศรษฐกิจก็ดูจะ ไม่ค่อยจะกระเตื้องสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นปัญหาที่ถือว่าเป็นปัญหา รุนแรงมากนะฮะของฮอนดูรัสนั้นเนี่ยก็คือปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมสถิติการก่ออาชญากรรมหรือว่าเหตุฆาตกรรมในฮอนดูรัสนั้นถือว่าสูงที่สุดในโลกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่พอจะบ่งบอกได้ว่าสภาพสังคมความเป็นอยู่เป็นอย่างไรนะฮะ เรื่องของคุกที่ฮอนดูรัสนั้นที่วันนี้เราหยิบยกมาพูดถึงกันเพราะว่าของเราเองปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรือนจำหรือเรื่องคุกนั้นเนี่ยก็มีประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับว่า ตอนนี้ในเรือนจำเองนอกจากจะมีความแออัดจนกระทั่งของเราเองก็มีเหตุจลาจลเป็นครั้งคราว นะในเรือนจำที่จังหวัดต่างๆรวมทั้งเรือนจำในกรุงเทพบ้างนะครับปัญหาสำคัญก็คงจะเป็นเรื่องของ ความแออัดนี่แหละ นะผู้ต้องหาของเราที่ดูจะมีจำนวนมากที่สุดคือยาเสพติดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันปัญหาที่ทับซ้อนกันเข้าไปจากเรื่องความแออัด จากจำนวนนักโทษยาเสพติดที่มีสูงมากขึ้นทุกปีนั้นก็คือเรื่องที่นักโทษก็มีพฤติกรรมที่มีการค้ายาเสพติดภายในเรือนจำของเราด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีความพยายามที่จะแก้ปัญหากันหลายแนวคิดเหมือนกัน นะแนวคิดหนึ่งก็คืออยากจะปัดฝุ่นเรื่องโทษประหาร ให้มีความชัดเจนนะครับ ถึงขั้นที่บอกว่าจากนี้ไปถ้าศาลชั้นต้นตัดสินประหารศาลอุทธรณ์ ยืนตามศาลชั้นต้นให้กำหนดเลยว่าหกสิบ ภายในหกสิบวันต้องประหารจริงนะรวมทั้งจะมีการรวมบรรดานักโทษหัวโจกซึ่งมีพฤติกรรมค้ายาเสพติดนั้นเอาไปคุมขังที่คุกเขาบินซึ่งขณะนี้เชื่อว่าจะมีการควบคุมดูแลที่มีมาตรฐานมีความรัดกุมมีเครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์นะครับเพราะว่าบางทีก็มีการสั่ง ซื้อขายยาเสพติดกันออกมาจากในคุกโดยใช้โทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามที่จะแก้ปัญหาของเรา ซึ่งก็ ถือว่าเดินหน้าไปพอสมควรนะครับแต่ว่าเมื่อไปมองปัญหาของฮอนดูรัสที่เกิดขึ้นก็ภาวนานะครับว่าของเราอย่าถึงขั้นที่จะต้องมีเหตุการณ์น่าเศร้าอย่างที่เกิดขึ้นที่ฮอนดูรัสก็แล้วกันนะครับก็ระวังกันไว้ให้ดีๆเพราะว่าถ้าจะบอกว่าเรื่องความแออัดของเรานั้น ก็อาจจะดีกว่าที่ฮอนดูรัสมาตรฐานก็ดีกว่าแน่นอนครับแต่ว่าปัญหาของเราก็มีพอสมควรนะก็ ที่ฮอนดูรัสที่ มีปัญหาในขณะนี้ นะใครต่อใครก็คงจะมองไปถึงภาพของประเทศและรัฐบาลด้วยของเราถ้าเกิดขึ้นก็อาจจะ มีภาพที่เหมือนเหมือนกันนะครับเขาก็คงจะมองมาที่ตัวประเทศของเราด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นสามเรื่องที่วันนี้นำมาถอดสลักนะครับวันนี้หมดเวลาต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็คงจะได้พบกับอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจกันวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ